ครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับเครื่องตัดหญ้ารุ่นเล็กครับ เป็นรุ่นน้ำหนักเบานะครับของ Kanto ครับ kt-bc สองหกศูนย์ เอส ครับ ก็รุ่นนี้ เป็นรุ่นงานเบาครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ เพราะน้ำหนักเบาแค่ เจ็ดโลครึ่งครับ ตัวนี้ขนาด ยี่สิบห้าจุดสี่ ซีซีนะครับ ก็แรงกว่าๆครับ ก็ตัวกระบอกจะ ยี่สิบแปด มิลนะครับ เก้าฟันครับ หัวเกียร์ก็เหมือน Kanto kt-bc สี่หนึ่งหนึ่ง อาร์ นะครับ เป็นหัวเดียวกันนะครับ กระบอกก็ ขนาดเดียวกันนะครับ แต่จะมาผิดที่กกหางนะครับ กกหางจะเป็นของรุ่นไซส์เล็กนะครับ ก็เป็นรุ่น ผ้าปั๊มนะครับคาบูผ้าปั๊ม ถ้าคาบูผ้าปั๊มก็ ปัญหาก็จะจุกจิกหน่อยครับ แต่ก็ใช้ดีอยู่ครับ ตัวนี้ มาด้วยอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ล้างคาบูเปลี่ยนผ้าปั๊มนะครับ ก็แก้กันไปไม่ยากครับ ก็เป็นเรื่องเป็นเครื่องที่ น่าใช้สำหรับคนที่ ต้องการเครื่องน้ำหนักเบาแล้วก็ไม่ได้ลุยป่าดงใหญ่ๆนะครับ ก็ ตัวนี้ จะจุ ถังน้ำมันอยู่ที่ไม่ถึงลิตรนะครับ เป็นถังไซส์เล็กครับ ประมาณ ศูนย์จุดแปด ครับ สำหรับ Kanto kt-bc สองหกศูนย์ เอส ครับ เป็นรุ่นล้านหนักครับ ก็จะคล้ายๆเครื่องพ่นยานะครับ น้อยๆครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบเสียงกันนะครับ ว่า เสียงเป็นยังไงครับ ครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ ครับเป็นรุ่นล้านหนักนะครับ แต่สตาร์ทไม่หนักเพราะเครื่องมันเล็กนะครับ ก็ตัวนี้ เป็นเครื่องที่ผู้หญิงใช้นะครับ ก็ผู้หญิงหรือคนแก่ใช้ก็ตัดหญ้าตามรอบบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ใช่ยางานใหญ่ๆถางป่านะครับ ก็สามารถใช้ได้ครับ และดีด้วยครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลดูนะครับ ครับสำหรับใครที่กำลัง ต้องการเครื่องไซส์เล็กนะครับ ก็รุ่นนี้กำลังดีครับ กับเครื่องเล็กๆน้ำหนักเบาครับ น้ำหนักไม่มากครับ ก็เหมาะเหมาะมากครับ แนะนำครับ